เมื่อวานกูเจอผู้ชายคนหนึ่งแหลมมากเลย
ทำไม
ไปกินร้านเหล้ามาวันนั้นอะ
ใครวะ
ไม่รู้รู้สึกว่าจะเรียนอยู่คณะเพื่อนบ้าน
คณะไหนคณะเพื่อนบ้าน
คิดตัวเอง ทำไมเราไม่นั่ง
อ่ะนั่ง
รออะไรหนึ่งสองสาม
สองสาม
อืม แค่นั้นดิ ไม่แย่หรอวะ มีคนเห็นหรอวะ โอเค ดูดูดู
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กูก็อยากดูนะแต่กูก็ไม่อยากดูเหี้ยอุจจาระ
ถ่ายคลิปได้ไหม
เอ้าโทรศัพท์ไม่ดี นี่แค่มาส่งขึ้นหอแค่นี้ทำไมต้องอะไรกันขนาดนี้ด้วยวะ
ล่ำไร ไม่ได้ไปเมืองนอกสักหน่อยเฮีย
น่าเกลียดอ่ะ เออนี่ขนาดอยู่ในมหาลัยนะเนี่ย ทำยังไง ไม่เกรงใจสายตากันเลย